สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูเลขวิ่งกันนะครับงวดนี้ ก่อนอื่นก็ดูคำเตือนกันก่อนนะครับ แล้วเราจะมาดูเลขวิ่งกันนะครับ ช่องทางของเราครับ ช่องของเราครับเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ งวดหนึ่ง นะครับเป็นเลขวิ่งของเรานะครับ วงกลมไว้เลยครับ ตัวรองก็จะเป็น 4 นะครับ ตามนี้นะครับ เลขวิ่งงวดนี้ ก็ นำไปใช้กันดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับแนวทางดีๆนะครับ เพราะเราคัดสรรมาแล้วนะครับ ให้วิ่งตัวนี้นะครับ แต่ชุดเต็มเราก็ ส่วนชุดเต็มนะครับเราก็ให้เป็นเลขนี้นะครับ ตัดเป็น2ชุด2สูตร จับประกบนะครับ10หน่วยเรียบร้อย นะครับ ก็ เอาตามนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เดี๋ยวงวดหน้า เจอกันนะครับวันที่2